ทำไรคะ
ผมได้สั่งเก้าอี้เขาเรียกว่าเก้าอี้อะไรวะเก้าอี้อะไรวะเก้าอี้
ทำงานนั่นแหละ
ทำงาน feel เก้าอี้ผู้บริหารอ่ะแต่ว่าสั่งมาจาก Lazada นะครับราคา 2,099 บาทมันบอกว่ามันมีระบบนวดด้วยผมดูรีวิวมาคร่าวๆเขาบอกว่าดีและผมเป็นออฟฟิศซินโดรมชอบปวดหลังก็เลยสั่งมาไปดูรีวิวเขาบอกว่ารุ่นนี้โอเคเลยคุ้มราคามีระบบนวดแต่ก็นวดไม่ได้ถึงแบบว่าหายเมื่อยนะเราไม่ได้โฟกัสที่นวดครับเราโฟกัสที่การนั่งทำงานเราคิดว่าเขารีวิวว่ามันดีเนี่ยมันดีจริงไหมเราก็เอามาเปิดพอเปิดปั๊บรับมาเปิดปุ๊บชิ้นส่วนไม่ได้มาเป็นอย่างนี้เลยนะฮะก็คือมาแยกชิ้นแบบนี้ครับ แยกชิ้นแบบนี้ประกอบสดๆแล้วก็จะมาบอกว่ามันดีอย่างที่เขารีวิวไหมหรือผมโดนหลอกกันแน่ซึ่งเงินก็ไม่ใช่น้อยเลยด้วยนะฮะแต่ต้องลงทุนนะครับเพราะว่าเราทำงานอยู่หน้าคอมเป็นระยะยาวนะครับก็เลยต้องลงทุนกับเก้าอี้
กี่ปีคะระยะยาว
ระยะยาวไม่ชั่วโมงดิทุย ก็คือว่าเราจะประกอบกันตรงนี้นะฮะเราเริ่มเลยดีกว่านะครับ นี่ครับเขามีใบนี้ให้ฮะ ก็จะเป็นใบสอนประกอบนะใช่ไหมนิว
น่าจะใช่
ในใบเขาให้เริ่มประกอบจากด้านล่างก่อนก็คือใส่ล้อก่อนอ่ะเราก็เอามานี่ครับ อันนี้ถุงล้อเดี๋ยวเราจะประกอบกัน
ร้องไห้ไหมถุงล้อ
ถุงล้อต้องเขินนี่ร้องไห้ได้ไงอ่ะ
ไม่ใช่เหรอคนละ
ตอนนี้คนถ่ายไม่ไหวแล้วนะฮะตอนที่ผมเรียกถ่ายเนี่ยคืองี่เง่าแล้วนะครับผม
งี่เง่าเลยวะตั้งกล้องถ่ายเองไหมถ้างั้นอะ
เอาแล้วครับผมเนี่ยแหละฮะทำงานผัวเมียจะลำบากหน่อยนะครับ นี่มันทำไง
ใส่ใส่เขาเถอะ เออก็นั่นแหละหมุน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 ไปเออ
อ๋อแค่นี้ครับ โอเคเสร็จ
นั่งเลย
อะไร
ล้อเดียว
ยัง โอ้ยต้องลงให้มิดโธ่ นี่
คนอื่นเขาน่าจะรู้กันหมดแล้วเหลือแต่พี่นั่นแหละ
ต่อไปเอาล่ะอันสุดท้ายเสร็จแล้ว
ตะโกนทำไม
นี่เฮ้ยโอเค ขั้นตอนต่อไปคือการเอาเสามาวางโอเคเอาเสาวางก่อน
ใช่เปล่า
มันไม่มีอะไรเลยเหรอ
ดูดีๆดิเห็นดิเสาอะไร
อ๋อช่วงนี้ แล้วไงต่ออันที่สามให้เอาเบาะกับไอตัวปรับเอนปรับขึ้นลงอันนี้
เอ้ยหนังได้อยู่นะ
เฮ้ยโอ
หนังได้อยู่นะ
เคนะอ่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ยังไง ไอตัวนี้พักขานี่
อ๋อมีที่พักขาด้วยเหรอ
ใช่ อันนี้ก็ดูหยาบๆหน่อยนะฮะงานเย็บจะหยาบหน่อยนะครับทรงเก้าอี้เนี้ยผมบอกเลยผมไปดูมาเยอะมากประมาณ 5-6 พันทรงแบบเนี้ยแต่นี่ราคา 2,000
เอาแล้วก็เอาตัวนู้นเปล่าตัวนู้นมาติดหรือเปล่าใช่ไหม
อ่ะนี่ใช่ นี่ปะ
อืมใช่
นี่ให้นี่มา
อ๋อ หกเหลี่ยมเหรออ๋อ
มาดูกันว่าเราจะคุ้มหรือเราจะเครียดนี่ คำที่แจ๋วอ่ะ
ตะโกนทำไมอ่ะ
มันต่อง่ายนะเนี่ยเอามาแล้วเราก็
อ้าวต่อไม่ได้ต่อยเหรอต่อง่ายเหรอ
ต่อง่ายต่อไม่ได้ต่ออะไรวะ
นิวน่าจะไปนอนนะนิวว่า
อย่าหวานนะมึง
น้ำตาลนะดิ
หมายถึงเกี๊ยวอย่าหวาน
อันที่สี่ขอให้เราเอาไปทิ่มกับอีเก้าอี้ปะอีตัวนู้นอะเนี่ยที่มันเป็นเสาโดเสาโดเสาโดขึ้นมาเนี่ย
นะ นะ
เนี่ย ก็ขาด
ใช่เหรอ
แล้วก็เอาอันนั้นตรงนั้นอะกลมๆน่ะเสียบใส่นี่ เอาให้ดีนะ
เสร็จแล้ว
นั่งเลยเสร็จแล้ว เย้ต่อไป
ต้องเอาแกนสามเหลี่ยมเนี้ย
แกนสามเหลี่ยมนี้ใส่หลังเก้าอี้หลังเบาะนั่งอะ
ข้างหลัง นี่มีระบบนวดด้วย
เร็วๆเร็วดูอยากนวดแล้วอย่ามัวแต่เล่นในน้อง
อย่างนี้ป่ะ
อย่า
นี่
ตรงรูหรือเปล่าน่ะ
ดูเนี่ย
ไหนมาดิมาช่วย นี่เจอรูแล้ว
นี่อันนี้ได้ละ
ก็เสียบเลยสิก็นี่ไงเขาก็ให้เสียบเนี่ย
ปึ๊บ
ชืบ แล้วมันเอ็นได้ไหมอ่ะ เฮ้ยเอาให้ดีน้องน้องจะนั่งทำงานหลังตรงเด็ก <laughs> ไม่ได้ พี่อะใส่ไอ้นี่ถูกอย่างที่ดื้อๆบอกหรือเปล่าไอ้เบาะเนี่ยตรงเนี้ยมันไม่สมควรที่จะดันไปแบบเนี้ยพี่อะไม่ฟังนิว เป็นไงสุดท้ายมึงต้องรื้อทำใหม่ไอ้น้องอย่ามาดื้อกับพี่พี่น่ะเดินผ่านกองไฟยาว14 เมตรมาก่อน
ก้าวแรกเป็นไง
ก้าวแรกไม่เป็นไร
ก้าวต่อไป
ก้าวต่อไปเริ่มร้อน
ตลกฟรีดอม อ้าวโอเค
เออแล้วมันเอ็นยังไง
เราต้องเอาอันนี้อ๋อนี่
อ๋อเองต้องเอ็นเอาเองหรือเปล่า
ใช่ป่ะ อ๋ออันนี้เองเราจะอันนี้ล็อก นี่ไง
อ๋อ
ต่อไปแขน
แข น
ที่พักแขน
นี่ไม่รู้อยู่ไม่รู้อยู่
นี่ เฮ้ย อ๋ออย่างนี้
เออไม่รู้อยู่ไม่รู้อยู่
อ้าวถือ
เรียบร้อย
เรียบร้อยเสร็จแล้ว
ไหนลองนั่งสิ
ตอนนี้ทดลองนั่ง เราจะมาลองนั่งกันนะ มี USB ด้วยเหรอ
ต้องเสียบ USB ถ้าจะนวด
สูงไป
สูงไปเอาลงหน่อย
ลง
เดี๋ยว
เห็นได้เท่านี้นะครับ
เอาขาเอามาสิเอาขาเอามาพาดสิ
ฟิลไม่ได้แบบว่าแย่หรือว่าไม่ได้ดีเยี่ยมอะไรนะเฮ้ย
ตอนนี้ลองนวดสิ
กดนวดเหรอ
เดี๋ยวเพิ่มระดับให้นะคะ
เพิ่มได้เหรอโอ้นี่เป็นจังหวะเดี๋ยวไปดิไปดิอันนี้ แรงเบาแรงเบาเป็นลูกคลื่น
อันนี้อ่ะ
นี่ค้างยาวโอ้นี่แรงกว่าเดิม ไป
มีอีกเหรอ
เงยโทรศัพท์สั่นอ่ะ
อืม
มันมีโทรศัพท์อยู่ข้างหลังอ่ะมันไม่ได้ดีแบบว่าขนาดนั้นโอเค ทีนี้ มาจอยเอาเองแค่นี้เราล็อกได้นะล็อกได้ แล้วก็สรีระเดิมมันก็เอ็นแต่ว่า
เฮ้ยไข่ไม่แน่นรู้สึกจะไข่ไม่แน่น อ๋อได้แค่นี้แหละ
โอเค ก็โอเคอะทำไมอะสำหรับราคานี้นะฮะ 2,099 บาทผมให้คะแนนว่ามันเป็นราคาที่สมเหตุสมผลของมันรุ่นมันนะครับมันไม่ถึงกับว่าโอ้โหหวือหวาดีมากก็ไม่ถึงกับว่าจะแย่จนแบบไม่คุ้มผมว่ามันเหมาะสมราคา
จะหมุนทำไมจะพูดก็พูดก่อน
มันก็ไม่เหมาะมันก็ไม่ได้ว่า
เออมันไม่เหมาะที่มึงจะหมุนไปพูดไป หมดอีกแล้ว
ประกอบไม่ยากด้วยแล้วก็จัดส่งประมาณกี่วันวะสั่ง
สั่งตั้งแต่วันที่7อันนี้วันที่10
3 วันสั่งเก็บเงินปลายทางฮะอย่างที่บอกครับคลิปนี้จะคุ้มหรือเครียดผมก็ตอบไปเลยว่าคลิปนี้ คุ้มจ้าเยี่ยมเชียบเอาไปหาซื้อกัน ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบนะครับกดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งนะครับเตือนไว้เราลงคลิปอะไรอัพคลิปอะไรท่านจะได้เห็นเป็นคนแรกนะครับวันนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ